ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประโยค 2 ประโยคที่ถามถึงอาการเจ็บป่วยนะคะ ประโยคแรกที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นคือ What's the matter with? What's the matter with? หรือบางทีก็ถามว่า What's wrong with? ซึ่งเด็กๆคะเรามีจุดๆๆไว้และจุดๆๆตรงนั้นจะต้องเติมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จุดๆๆตรงนั้นนะคะ จะต้องเติมคำที่เป็น object pronoun เอ๊ะเรา object pronoun คืออะไรไปดูกัน จริงๆ แล้วคำที่เราคุ้นเคยนะคะมักจะเป็น subject pronoun หรือสรรพนาม แสดงความเป็นประธานของประโยค I you we they he she it นั่นเอง แต่วันนี้ค่ะในประโยคนี้เราจะต้องเติมคำที่เป็น object pronoun หรือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นกรรมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละคำคืออะไรบ้าง คำแรกค่ะ I เป็น me you เป็น you เหมือนเดิมค่ะ we us they เป็น them ค่ะ he him she her และสุดท้ายคำว่า it ก็เป็น it เหมือนเดิม เรามาลองใส่คำเข้าไปในประโยคกันนะคะ What's the matter with me? เกิดอะไรขึ้นกับฉัน What's the matter with you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ What's the matter with us? เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา What's the matter with them? เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา What's the matter with her? เกิดอะไรขึ้นกับเขาผู้หญิงคนนั้น What's the matter with him? เกิดอะไรขึ้นกับเขาผู้ชายคนนั้น และสุดท้าย What's the matter with it? เกิดอะไรขึ้นกับมัน เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ object pronoun เราจะเติมในช่องว่างได้อย่างไม่กระด้างหูเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้จักคำถามไปแล้วเราไปรู้จักวิธีการตอบกันบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรก What's the matter with me? ถามว่าฉันเกิดอะไรขึ้น เวลาคนตอบก็ต้องตอบ you เนอะถามฉันตอบ you นะคะ You have เดดตอบได้เลยนะคะ หรือ What's the matter with you? I have จะมีแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นที่เวลาตอบตอบสลับกันนะคะ นอกนั้นตอบตามธรรมดาได้เลย What's the matter with us? We have. What's the matter with them? They have เด็กๆสังเกตนะคะว่าถ้าประธานเป็น I you we they จะใช้คำว่า have ค่ะ What's the matter with him? ส่วนตัวนี้นะคะตอบ he has. What's the matter with her? She has. What's the matter with it? It has. ถ้าเป็น 3 ตัวนี้นะคะ he she it เวลาตอบว่าเป็นอาการอย่างไรเราใช้คำว่า has ค่ะ อันนี้เป็นคำถามประเภทแรกนะคะ ที่เราได้ทำกันแล้วใน worksheet ครั้งที่แล้ว ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ถามความรู้สึกกันบ้าง ไปดูกันค่ะคำถามนี้นะคะใช้ถามความรู้สึกซึ่งสามารถเป็นได้ 2 แบบนะคะ เป็น how does it feel และ how do did it feel ทั้ง 2 ประเภทต่างกันอย่างไร How does feel ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ How does he feel? How does she feel? How does it feel? นั่นเองค่ะ ส่วน how do feel ใช้กับประธานที่เป็น I you we they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ How do you feel? How do we feel? How do they feel? How do I feel? แบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่คือวิธีการตอบของคำถาม how do feel ถ้าอย่างเช่นถามว่า how do you feel คุณรู้สึกอย่างไร เวลาตอบตอบ I feel ได้เลยนะคะ รู้สึกยังไงใส่ไปในช่องว่างได้เลยค่ะ และคำถามอีกหนึ่งประเภทนะคะ How does he feel? How does she feel? ถ้าเป็นประโยคแบบนี้นะคะ เป็นประธานหนึ่งคนกิริยาเติม s อย่าลืม เวลาตอบ she feels แล้วค่อยเติมความรู้สึกลงไปค่ะคำถามทั้งสองประเภทนี้นะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น หรือรู้สึกอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว แคปหน้าจอกันเรียบร้อยแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเถอะค่ะ